เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RO ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ Mega RO กับกิจกรรมเต้นรอบกองไฟ Louyang โดยไอเทมที่เราจะได้รับหลังจากที่เราเคลียร์ quest ได้แล้ว คือ Firewood และ Event Reward Box โดยไอเทม Firewood เราจะต้องรวบรวมเพื่อนำไปแลกไอเทม costume ของกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ โดยเริ่มต้น quest ให้เพื่อนๆเดินทางมาที่เมือง Louyang จากนั้นมาคุยกับ เอ พี ซี เซียวมีเพื่อรับ quest โดยเขาจะให้เราไปกำจัด monster ทั้ง สาม ตัวตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นะครับ โดย monster ทั้ง สาม ตัวนี้จะอยู่ภายใน dungeon Louyang ชั้นที่ หนึ่ง เลย จากนั้นก็ให้เราค่อยๆเคลียร์ monster ไปนะครับ จนครบจำนวนที่เขาได้กำหนดไว้ หลังจากที่เราเคลียร์ monster ครบจำนวนที่กำหนดไว้แล้ว ให้เรากลับมาคุยกับ เอ พี ซี เสี่ยวหมี่ และเขาจะขอเรียกเก็บเงินเป็นค่าดำเนินการไปจำนวน หนึ่งแสน เซนี เท่านี้เราก็ได้รับไอเทม Firewood มา หนึ่ง ชิ้น และ Event Reward Box อีก สิบ ชิ้น quest นี้จะ reset ทุกๆวันตอนเวลาตีสี่ เราสามารถ reset quest ได้โดยการใช้ไอเทม Ancient Arena อี พี สี่จุดศูนย์ จำนวน หนึ่ง เหรียญเพื่อทำการ reset quest นะครับ และเรายังสามารถนำไอเทม Firewood ไปแลกเป็นหมวก costume ได้ที่ เอ พี ซี ที่ยืนอยู่ข้างๆกันได้ด้วยนะครับ โดยไอเทม Smoky Leaf เราจะต้องใช้ไอเทม Firewood จำนวน สิบสี่ ชิ้น และเงินอีก หนึ่ง ล้านเซนี และไอเทม costume น้องต้นไม้ เราจะต้องใช้ไอเทม Firewood จำนวน สิบสี่ ชิ้น Smoky Leaf หนึ่ง ชิ้น และเงินอีก หนึ่ง ล้านเซนี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ